วันนี้นะคะ ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนของวันก็ได้รายได้ สี่ร้อย กว่านะ วันไม่แน่ใจว่า สี่ร้อย เท่าไหร่ เดี๋ยววันขอไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สี่ร้อย ปลายๆอ่ะ เกือบ ห้าร้อย เหรียญ ก็คือมันเป็นช่วงที่หลายๆคนน่ะ จะเรียกว่าขาลง ช่องวันน่ะขาลง เรียกว่ามัน อ่า อ่า ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ มันไม่ได้มีรายได้ดีตลอดทั้งปี มันมีรายได้ตามเทศกาล นั่นก็คือเทศกาลเก็บเห็ด คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงนาทีทองของวัน ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป วันก็จะได้รายได้อย่างน้อย หนึ่งพัน เหรียญนะคะ มีใครเข้ามาเห็นคลิปแล้วบ้างคะทุกคน เดี๋ยวนะคะ คือวันใช้ระบบการไลฟ์สดแบบถ้าใครสะดวกนะคะ สามารถขึ้นมาพูดคุยกันได้เลย แต่วันไม่แน่ใจว่า อ่า จะเห็นลิงก์ได้ยังไงนะคะ วางลิงก์ไปในคอมเมนต์ได้ไหม แต่ถ้าใครอยู่ในกลุ่มเรียนฟรีแจกฟรี เอ้ย ใครอยู่ในกลุ่ม Facebook ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube จะเห็นลิงก์ที่ขึ้นมาหน้าจอพูดคุยกันได้นะคะ ทุกคนวันวางลิงก์ให้แล้ว แต่ว่าสำหรับนี่คือการไลฟ์สดในระบบ YouTube นะคะ คือการเชิญเพื่อนขึ้นมาได้ คล้ายๆกับการใช้ StreamYard แต่ว่าการวางลิงก์อ่ะ มันจะต้องวางลิงก์ inbox เท่านั้น ใครอยากพูดคุยกับวันสดๆก็บอกได้นะคะ แต่ตอนนี้วันไม่เห็นข้อความใครเลย ใครเข้ามาแล้ว ลองพิมพ์ทักทายกันได้นะคะ มันเรียกว่าวันยังไม่ได้ใช้ระบบนี้ให้มันชำนาญมากนะ ก็เลยยังไม่ค่อยชินค่ะ พูดถึงไหนแล้ว พูดถึงรายได้ตัววันเองเนาะ ช่องติวเข้ม เอ่อ ช่องมาดามบ้านนาสวีเดน วันเปิดช่องมาสามช่องนะคะ ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube และ เอ่อ คนอีสานอาหารบ้านๆ ช่องสายอาหารเนี่ย วันขอบอกเลยว่า ถ้าคอนเทนต์เราไม่ดีจริงนะคะทุกคน ยากค่ะทุกคน <laughs> ยาก ยากสำหรับการได้รายได้ใน YouTube มากๆ วันเริ่มจะท้อแล้วนะคะ ถ้ารายได้ไม่ดีจริง เอ้ย ถ้าคอนเทนต์ไม่ดีจริง รายได้มันก็ไม่ดีทุกคน ไม่ว่าเราจะใช้ระบบใช้อะไรก็ตาม ช่อง YouTube แบบไหนถึงจะได้รายได้ได้ดี ต้องมีวินัยในการลงคลิปมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องใช้คอนเทนต์เดียวนะคะ อย่างช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube เนี่ย วันเรียกว่าคอนเทนต์มันกระจาย คืออยาก เอ่อ มีเทคนิคเรื่องอะไรตอนไหนก็เอามาลง แล้วที่สำคัญคือคลิปไม่ได้ออกอากาศทุกวัน แล้วก็เวลาหายไปก็คือหายไปนานเลย แล้วก็กลับมาสักหนึ่งคลิป เรียกว่ารู้ชะตากรรมของตัวเองนะคะ ในการทำ YouTube นะคะ ถ้าเราลงคลิปไม่ได้ทุกวัน รักษาคอนเทนต์เดียวไม่ได้ โอกาสในการปังและการเปิดสร้างรายได้ยากมาก แต่ว่าใครที่ฟังวันอยู่ตอนนี้ ช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube อ่ะ วันถ่ายทอดความรู้และเทคนิคจริงๆ แล้ววันก็อยากได้เงิน นะคะ จากคนที่พร้อมสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกให้ด้วยนะคะ สมาชิกเดือนละ แปดสิบ บาท แล้วก็สมาชิก วี ไอ พี ใครที่อยากได้แบบจับมือพาทำนะคะ วันขอให้สมัครสมาชิก วี ไอ พี แล้วติดต่อหาวันใน Facebook นะคะ ซึ่งช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป แล้วก็ช่องทางการติดต่ออยู่ตรงคำว่าเกี่ยวกับหน้าช่อง YouTube ค่ะ คือทักมาเลยอยากรู้เรื่องอะไรแบบอยากเห็นวิธีการ อยากรู้แบบจับมือพาทำนะคะ วันพาทำทีละขั้นตอน สมาชิก วี ไอ พี เดือนละประมาณ ห้าร้อย บาทนะคะ คือทักมาได้เลยถามได้ทุกเรื่อง แล้วคนที่ไม่มีเงินล่ะ ทักมาเถอะค่ะทุกคน ตอนนี้วันยังไม่ได้เงินจากใครหรอกค่ะทุกคน เอาตามสะดวก ใครสะดวกจ่ายจ่าย ใครไม่สะดวกจ่ายอยากเรียนฟรี inbox มาเลยนะคะ แล้ววันก็จะตอบคำถามใน inbox ในตอนที่วันว่าง โอเค ตอนนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหา สำหรับคนที่ท้อๆและเหนื่อยในการทำช่อง YouTube นะคะ วันบอกได้เลยค่ะว่า คลิปที่เราถ่ายทำเอาไว้ทำช่อง YouTube นะคะ ให้เราเอาไปประยุกต์ใช้และเอาคลิปของเราไปทำเพจใน Facebook ซึ่งมันเปิดสร้างรายได้ได้จริง และรายได้ของช่องของเพจมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันไม่อยากบอกว่าใครทำคนไหนทำก็จะได้รายได้เหมือนวัน บอกไม่ได้เลยค่ะทุกคน วันขออนุญาตถ้าจะพูดคำนี้แล้วอาจจะไปทำให้หลายๆคนฟังแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจ ก็คือตัววันเองน่ะ มีดีที่คลิป มีดีที่การพูด และมีดีที่การเล่า เหมือนที่วันบอกทุกคนนะคะ ว่าเวลาเราจะทำช่อง YouTube หรือ